ฮัลโหลเจไทยอยู่ไหนลูกอันนี้ ไม่ อันนี้ยายนะจำภาษาอังกฤษไม่ได้ ยายพูดภาษาอังกฤษแล้วให้หนูให้แม่แปลให้หนูฟังนะลูกนะ อันนี้ยายอยู่ที่บ้าน ยาย ได้มี สมาชิกด้วยกันอยู่ที่โบสถ์ ตอนนั้นน้องเจษไทยเล็กๆอยู่ เป็นประธานสาขาที่ดินแดงนะลูกที่ส่งวิดีโอมาให้หนู แล้วก็ ให้แม่แปลให้หนูฟังนะยายคิดถึงหนูมากๆเลย ก็ไม่รู้เดือนไหนยายจะไปหาหนูนะ ก็ขอให้น้องเกตไทยเรียนเก่งๆนะครับ ขอให้น้องเกตไทยมีสุขภาพแข็งแรง และฝากความคิดถึงหา พ่อด้วย ก็ให้พ่อมีสุขภาพที่แข็งแรงและทำงานหาเงินได้เยอะๆ ให้น้องเกตไทยที่จะบินมาหายายที่เมืองไทยนะครับ โอเคนะ บ๊ายบาย